ก็ตายมือ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตายมือ
เฮ้ยผมได้สร้างเตียงเลยว่ะเอามาเลยไปนี้เอาเลยไปเลยไปนี้
ไปเลย
ไปนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ร้านลาบเป็ด
มิสเตอร์ซิมไปไหนเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เปิดเปิดร้านแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำร้าน
มายืนยืนชิดเราเราจะจะกดตัวพีแล้ว
คิดนายคิดนาย
จะจอยเลยจะได้ดูด้วย
มิสเตอร์ซิมไปไหนเนี่ย
เอฟ แปด เอฟ แปด
อะไรนะ เอฟ แปด อ่ะ
เอฟ แปด เอฟ แปด
เดี๋ยวผมแชทชอแจแบบ
แฉจอพี่
เฮ้ยไม่ใช่ละ
ดนตรีคุ้น
ดนตรี
หันหน้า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 ใส่กล้องเลยหันหน้าใส่กล้อง
หน้าใส่กล้องกล้องไหนกล้องไหน
เปลี่ยนไอ้นี่
มิสเตอร์ซิมมายังใบภูหันเอ้าทำไมเป็นงั้นใบภูหันหันหน้ามานี่
หันตูด
หันตูดให้แดดเหรอเอ้าทำไมผมไม่ทำตามเขาอ่ะ
มันต้องมาให้ครบทุกคนละบ้างเนี่ย
โอ้ดูเป็นเด็กดื้อ
เดี๋ยวเรากด F อะไรนะ
ผมปิวสวยอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่คุณทำได้
หัวใจ F อะไร
คุณคุณต้องไป
เออรถคันข้างหน้า
อ๋อนี่ไงได้อยู่
มาแล้วแหวนมาแล้ว
สองคนนี้โคตรดื้อเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเหรียญได้มาแล้วเหรียญได้มาแล้ว
แต่เอาที่ซ่อมรถเพียบเลย
ทำไมทำหัวใจแล้วกดตัว P ไม่ได้อะ
อุ้ยทำเป้ากระดึงกระดึง
ฮะ
กดไม่ได้ครับเดี๋ยวใจละลาย
ทำไมกดตัว P ไม่ได้ อ๋อ
นี่ก็ได้นะมองมองบนมองบนนะ
ต้องหนึ่งต้องหนึ่งสองสาม
มองข้างบนมองข้างบน
หนึ่งสอง
เอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้มุมสวยแล้วนี่
เอาพร้อมยัง
เงยหน้าข้างบนน่ะเงยหน้าใส่กล้องหน่อยเออ
มองท้องฟ้า
เสื้อส้มใครอ่ะ
ตาทะลุแว่น
ไอ้ตองอ่ะ
ตาทะลุแว่นจัดอ่ะ
ตองมองกล้องเลยตอง
แงนสุดแล้วพี่
เออแงน
หนึ่งสองสาม
ไอ้ไอ้
หนึ่งสอง
ผมแงนสุดแล้วพี่
โอเคโอเค
ตอนนี้ตอนนี้ผมมองฟ้าอยู่แต่ผมไม่เห็นหน้ารถเลยเนี่ย
อะไรนะ
เอฟแปดเราโยกอยู่คนเดียว
ผมติดปัดเลย
ผมผมหล่อไหมครับแอด
ทำไมชงนมโยกคนเดียว
ชงนมตอมโยกได้ไง
แอดต้องต้องเงยเงยหน้ามองหรือเปล่าหรือเปล่าครับ
อ่าเดี๋ยวส่งให้เช็คค่ะ
ใครต้องวินใครมา
ทำไมผอมจัง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
วิ่งวิ่งวิ่งไปต้อนรับหน่อยปะวิ่งต้อนรับหน่อยปะ
ลักกี้
เดี๋ยวไปพัดท้ายเด้อบอกก่อน
คือใคร
ลุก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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอลายเซ็นนะครับ
ไม่
ขอ ขอลายเซ็นนะครับ
เอาของมาฝากครับเอาของ
อ๋อ
ฝาก
ใครอ่ะ
เฮ้ยคีย์การ์ด เอาดิเอาดิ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 
ให้ต่อไป
โอ้ขอบคุณครับ
มีสองมีสาม
ท่านท่านสุลต่านครับเชิญครับเชิญเข้าบ้านครับกินน้ำกินท่ายังครับ
กินน้ำกินท่า
ใครเก็บใครเก็บ
ผมยาจกครับผมยาจก ยังดูดิใส่ชุดส้มมาเลยเนี่ย
เขาว่ามีเนื้อหมา
ชุดส้ม
ตอนรับ
มี มีมีหลาบเป็ดด้วยครับ
สวัสดีครับ อ๋อที่บ้านเครื่องบินเยอะๆสุลต่านนี่
ไปสุลต่านครับเนี่ย ชื่อผมอยู่เนี่ยชื่อผมเนี่ย
พี่ลีโอเหรอเหรอ
อยู่วังน้อย
ครับผม
อ๋อ
ตายตาย ขับเครื่องบินมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมชื่อวังน้อยไหม
ใช่คนนี้แหละ
นิววังน้อยเนี่ย
ครับผม
เล่นสไน
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ
พิมพ์เล่นเหรอครับพิมพ์เล่น
ครับสวัสดีครับเห็นเมื่อกี้เรียกไงพิมพ์พิมพ์ว่าเรียกผมก็เลยว่าจะจอดอยู่แต่แต่ไม่รู้ว่าเรียกใคร แล้วก็เลยถามแอดมินว่า บอกว่ามากันมากันใหม่ใช่ไหมครับมากัน
ใช่ครับใช่ครับสามสองสามวันครับครับ
สองวัน
โอ้ครับผมครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากเนื้อฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ผมต้องฝากเนื้อฝากตัวให้แหละเดี๋ยวมีอะไรดีๆหาเอามาฝากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ทักทายครับผม
ครับผม
ครับ
ไปครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปครับไปครับขึ้นเครื่องบินครับทุกคนขึ้นเครื่องบินเร็วเร็วไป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 ครับผมครับผม
ตกตกมาตายเนี่ยถ้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่มีครับ
ไม่ไม่มีครับไปครับไปครับ
ไป
ไปโกฮะโกฮะ
ผมเชื่อใจในตัวกัปตัน
ห้ามโดดนะ
ก็ตายมู
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตายมู
เฮ้ยผมได้สร้างเตียงเลยว่ะเอาประเด็นไปนี้เอาเลยประเด็นไปนี้
ไปเลย
ไปนี้ไปไปไป
ตายตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใครตกอ่ะ
เฮ้ยผมไม่ตายผมไม่ตกผมไม่ตก
จะเลือก
ไม่ตก
ยังมีคนอยู่ข้างบนด้วยอ่ะยังมี
ผมไม่ตกผมไม่ตกผมไม่ตก
ยังมีคนอยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยไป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 ไม่ต่อไม่ต่อ เฮ้ยผมไม่ตายผมไม่ตาย
เดี๋ยวพวกนี้
ผมแข็งแกร่งผมแข็งแกร่งผมไม่ตาย
เหลือเหลืออยู่กี่คนวะบนบนบนลำ
โอเคผมไม่ตาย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 
เหลืออยู่สองคน
เอายังไม่ทันขึ้นเลย
เสียงระเบิดอะไรอ่ะ
ระเบิดระเบิด
มันไม่ไม่พูดจะอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านแอด
ไอ้บ้านเอส
อยู่ข้างหน้าบ้านแอด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชงนมชงนมเออ
ผมยังกระตุกอยู่เลย
เหินเหินตายตายตาย
โอ้โหตีลังกาเฮ้ยกำลังตีลังกา
ถ้ามันลงจริงๆแม่งตับแตกนะผมบอกไว้ก่อน
เฮ้ยทำไมผมไม่เป็นไรเลย
ไม่มี damage
มี damage มันเป็นนะ
เฮ้ยพี่
นี่ไงเขาไปปั่นรถเข็นกันละ
ใช่
เนี่ยบ้านเขา
เฮ้ยจอผมมึนหัวมากเลยตอนนี้ อะไรวะเนี่ยเห็นเห็นแต่ล้อรถเนี่ย
อุ้ยแซงเขากระบะแซงได้ไง
โอ้กระบะแซงแน่เฮ้ยทำไมทำไมไอ้ต๋องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออผม
ไอ้ต๋อง
ผมเกาะอยู่ข้างล้อเนี่ยพี่
บักเกมบี้บักเกมบี้เป็นอย่างนั้นทำไม
ผมเกาะอยู่ข้างล้อเนี่ยเกาะล้อรถ
ยังยังไม่ตายตาย
รู้ด้วยเหรอ
นอนนะ
ไม่น่าเกลียด
ตีนสีฟ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นพาไปด้วยเลย
ทำไมไม่ใส่เสื้อคะ
อะไรวะเนี่ย
แต่งตัวให้สุภาพก่อนเข้าร้านกัญชานะคะ
ไหนคน
คนนั้นเป็นอะไร
ใครก็ได้พาสองลงที
เขาเป็นอะไร
ลงรถไม่ได้
ชอบไอ้ต๋องไอ้ต๋องติดรถ
มีมีหน่วยพยาบาลไหมคะไหมคะที่นี่มีหน่วยพยาบาลไหมคะช่วยด้วยค่ะช่วยค่ะ
หัวติดอยู่ในรถ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
มีมีหน่วยพยาบาลไหมคะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
หัวติดหัวติด
เข้าไปได้ไงทำไมเข้าไปได้อย่างนั้น
ตอนบักกันตอนเหินเมื่อกี้เนี่ยพี่
ออกมาดิต๋อง
ออกไม่ได้
รีตัวรีตัว
โดดยัง
คอนเทนต์ตลอด
ตลอด
หัวติดอยู่ในรถ
เล่นกายกรรมเหรอคะ
เอาเอาเอาประตูรถออกดิ
พยาบาลช่วยหน่อยได้ไหมคะไหมคะ
ไหนไหนเอาคาแจ็คมายกรถดิคาแจ็คลองถอดรถถอดชิ้นส่วนรถดิลองถอดชิ้นส่วน
ออกเกมเข้าไปง่ายกว่า
นี่ติดจริงหรือติดหลอก
ใครโดน
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ลุงลุงใส่ใส่หมวกนะครับลุงมันมันเหลื่อม
เหลี่ยมตา
มันเหลื่อม
อย่าลบหลู่เรื่องนั้นนะเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านโกรธ
ผู้ใหญ่บ้านเรา
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ไม่กล้ามีเรื่องกับผู้ใหญ่เลยดูกล้ามดิดูสัตว์ดิ
ผู้ใหญ่น่าจะ
ขอมาช่วยเป็นครั้งคราว
เป็นครั้งคราว
อ้าวเป็นครั้งคราวเหรอคะ
เรา
ต้องมาตอนมืดนะคะ
อ่ามีค้างคืนไหมฮะเรียบร้อย
ขนาดนั้นไหนโดดลงมาด้วยพี่
เอาเอาเอาผมกลับไปส่งบ้าน
ไปไปไปกลับบ้าน
ไปกลับบ้านดีกว่านอน
เจอครับ
เขาจะปิดบ้าน
กลับแล้วนะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
เซ็งแต่ว่าวิดีโอไม่ได้อัดวิดีโอนี่แหละแม่งเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอซาขึ้นราคาเดี๋ยวมาซื้อ
ลืมวางปืนหรือเปล่าคะ
ลืมดับปืนหรือเปล่า
ผมไม่ได้ยินครับผมจะเอาหูหนี
ไอ้รถตำรวจใครขับมาน่ะ
ไม่รู้
รถไม่พอเหรอคะที่บ้าน
ก็สองคนนั่งเครื่องบินมา แล้วเขาก็ปล่อยทิ้ง
รถดูไปลำบากนะคะ
แล้วใครขับ
รถแต่งนะรถแต่งถอดขายฮะถอดขายเอาไว้เกิด
แล้วใครขับ
แกเลยอ่ะ
ไม่ใช่เขาถอดเขาถอดถอดเฮ้ยโอ้โหใครขับอ่ะเอาเราไม่มีใครขับเลยงง
เดี๋ยวอยู่ใต้ท้องรถใครวะเนี่ย